เปิดคำทำนายหลวงพ่อฤาษีลิงดำเมื่อมีรัชกาลที่สิบขึ้นทรงราชย์จะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้พสกนิกรชาวไทยปลาบปลื้มอย่างหาที่สุดมิได้ ในสมัยที่พระราชพรหมยานวีระถาวโรหรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในนามหลวงพ่อฤาษีลิงดำยังมีชีวิตอยู่ ได้มีการรวบรวมคำเทศนาของหลวงพ่อไว้ เป็นหนังสือชื่อ ฤาษีทัศนาจร ซึ่งได้จัดพิมพ์ออกหลายเล่มหลายตอน โดยในเล่มที่หนึ่ง ตอนเทวดาชวนขุดทอง ได้มีการพยากรณ์ทำนายแทรกไว้และมีการทำนายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในรัชกาลที่สิบ ว่าจะมีผู้มีบุญขึ้นมาครองราชย์เป็นรัชกาลที่สิบ และจะมีเหตุการณ์ใดบ้างดังเนื้อหามีข้อความได้บันทึกไว้ดังนี้ เมื่อแผ่นดินสะเทือน แผ่นดินสั่นเกิดขึ้นดอกเตอร์ปริญญาก็บอกว่าเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติบ้าง แต่ทว่าเจ้าลิงนี่สิ ฤาษีลิงดำหัวหน้าทัศนาจรมันไม่ว่าอย่างนั้น พอแผ่นดินสะเทือน ก็ถึงกำหนดจิตว่านี่มันคือเรื่องอะไร พอมีความดำริเท่านั้นก็ปรากฏว่า บรรดาปิยสหายคราวนี้ไม่ใช่หมาแล้วกลายเป็นผีมีศักดิ์ศรีใหญ่แต่งตัวสีแดงพรืดไปหมดประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ คน แล้วก็ประมาณสีเขียวสีดำอีกหลายร้อยคน เห็นบริเวณนั้นเกลื่อนกลนไปหมด จึงถามว่านี่พ่อพ่อเทวดาแกมาทำอะไรกันอยู่ที่นี่ และทำไมแผ่นดินมันถึงสะเทือน เขาก็ชี้ไปที่ท่านพระเจ้าโกษาปองคราวนี้การไปคราวนี้ของท่านเจ้าพระยาโกษาปอง น้องชายเจ้าพระยาโกษาปานท่านไปด้วย ความจริงชื่อนี้สมมุติขึ้นมา อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงๆแค่ล้อกันและเจ้าพระยาโกษาปองเป็นใครก็อย่าคิดอย่าถามถามก็ไม่บอก แกก็เลยบอกว่าเจ้าพระยาโกษาปองมันคิดจะขุดทรัพย์มันคิดว่าที่นี่มีทรัพย์มาก มันอยากจะได้ทรัพย์ใต้แผ่นดิน ในเมื่อมันคิดอย่างนั้น ก็เลยทำให้มันรู้ว่ามีจริง ก็เลยถามเขาว่ามีมากไหมเขาบอกว่าเฉพาะทองคำก็ประมาณสิบห้าตันเห็นจะได้ แล้วยังมีแก้วที่มีค่ามาก ทีนี้ถามเขาว่า มันอยู่ลึกไหมวะจะขุดได้ไหม แกก็เลยบอกว่าขุดไม่ยากหรอก มันไม่ลึกเท่าไหร่ประมาณหนึ่งกิโลเท่านั้นก็ถึง ก็เลยบอกว่านี่ แกไม่น่าบอกอย่างนี้นี่ เป็นของที่เกินวิสัยที่คนจะขุดได้ ทำไมถึงบอกอย่างนั้น เขาก็หัวเราะ ยังได้ถามว่าทรัพยากรทั้งหลายเหล่านี้ จะปรากฏเป็นผลดีแก่ประเทศชาติในสมัยไหน เขาก็เลยบอกว่า อานุภาพของทรัพยากรทั้งหลายจะปรากฏขึ้นในตอนกลางรัชสมัยของรัชกาลที่สิบแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สมัยนั้นจะปรากฏว่า ประเทศจะมีความมั่งคั่งสมบูรณ์เป็นกรณีพิเศษ ทุกสิ่งทุกอย่างจะพร้อมมูลบริบูรณ์ จะกลายเป็นประเทศมหาเศรษฐีเขตหนึ่ง อย่าว่าแต่เฉพาะในเอเชียเลยแม้แต่ยุโรปก็ต้องเอาใจ ทั้งนี้เพราะว่าอำนาจบุญบารมีของกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ คือกษัตริย์รัชกาลที่เก้าเป็นผู้มีบุญบารมีใหญ่ปูพื้นฐานเอาไว้ แล้วก็มีพระโอสาธิราชที่จะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปก็เป็นพระราชาที่มีบุญบารมีใหญ่ ที่คนทั้งหลายคิดว่า จะทำลายประเทศไทยให้เป็นคอมมิวนิสต์ มีจิตหยาบปรารถนาจะให้คนไทยทั้งชาติมีความเคารพในพุทธศาสนา เป็นทาสของบุคคลกลุ่มเดียวไม่มีความหมาย เพราะความหวังตั้งใจของบุคคลทั้งหลายเหล่านี้ เขาจะพาตัวเขาพินาศไปเอง เพราะอำนาจบุญบารมีของพระมหากษัตริย์ ที่เปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ที่มีสมรรถภาพเป็นพิเศษ เขาว่ากันอย่างนั้น ก็เลยบอกว่าโมทนาด้วยนะ แล้วก็ในฐานะที่ท่านทั้งหลายเป็นเทวดา ก็ต้องช่วยกันนะ เขาก็เลยบอกว่าช่วยกัน ก็เลยถามต่อไปว่าการที่ทำให้แผ่นดินสะเทือนนี่นะเป็นปัจจัยเพราะพระยาโกษาปอง แกมีความละโมบโลภมากอยากจะได้ทรัพย์ในแผ่นดินนั้นใช่ไหม ก็มีท่านหนึ่งบอกว่าไม่ใช่ไอ้เจ้าพญาโกษาปองนี่มันเป็นเพื่อนกัน เคยเป็นเพื่อนร่วมกันมา แต่ว่าตอนนี้ตามันยังไม่ดีแต่ทว่านิสัยเขาก็ดี ก็คือว่า ชอบสร้างตัวเป็นคนสุจริต ไม่ทุจริตโกงเงินโกงทองของรัฐบาล รับราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็มีจิตประกอบด้วยกุศล อย่างนี้จึงแสดงอาการให้ปรากฏ และอีกประการหนึ่ง คนที่มาทั้งหมดนี่เป็นอันว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จัดว่าเป็นคนที่มีบุญใหญ่ มีศักดิ์ศรีใหญ่ ก็เลยถามว่าคนที่มีบุญใหญ่มีศักดิ์ศรีใหญ่น่ะ มันใหญ่กันตรงไหนเขาก็บอกว่าใหญ่ตรงที่มีความดีนะสิ เพราะการมาคราวนี้นี่ตั้งใจจะมานมัสการพระดีที่เรียกกันว่าสุปฏิปันโน และพระทั้งหลายเหล่านั้น คือคณะของเขาเอง คำทำนายหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ฉบับเต็ม คำทำนายพระราชพรหมยานวีระถาวโร หรือที่คนรู้จักทั่วไปว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำฉบับเต็ม จากวัดจันทารามท่าซุง เรื่อง อนาคตของประเทศชาติ เรื่องนี้มีการเผยแพร่เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เรื่องมีอยู่ว่า ท่านพลตรียุทธศิลป์เกษรสุข ผู้บัญชาการกองพลที่สาม ยศและตำแหน่งในสมัยนั้น ได้นิมนต์หลวงพ่อมหาวีระถาวโรหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พร้อมด้วยพระเถระรวมหกรูปเพื่อไปบำรุงขวัญของทหารในเขตกองทัพภาคที่สอง โดยนำผ้ายันมหาพิชัยสงครามและเหรียญเอกราชไปแจกให้แก่ทหารตามฐานปฏิบัติการชายแดน ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด และในวันสุดท้ายคือวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสิบแปด ได้ทำการแจกของให้แก่ทหารค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา และก่อนทำการแจก ได้แสดงธรรมิกถา เรื่องอนาคตของชาติณพุทธสถานค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา มูลเหตุที่มาแจกวัตถุมงคล เจริญสุขแก่บรรดาทหารของชาติทุกท่าน อาตมาได้ไปทำการแจกจ่ายผ้ายันและเหรียญแก่ทหารทางภาคเหนือมาแล้วสามครั้ง ต่อมาได้ทราบข่าวจากข้าหลวงสมเด็จพระบรมราชินีนาถว่า สมเด็จพระบรมราชินีนาถทรงปรารถนาว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านไม่ห่วงทหารภาคอีสานหรืออย่างไร จึงไม่ไปแจกของแก่ทหารทางภาคอีสานบ้าง ความจริงอาตมาก็ห่วงทหารทางภาคอีสานเช่นเดียวกันกับทหารทางภาคเหนือ เมื่อท่านผู้บัญชาการกองพลที่สาม จะอำนวยความสะดวกในการดำเนินมาแจกจ่าย จึงได้นำสิ่งของมาแจกจ่ายในครั้งนี้ ขั้นแรกอนุศาสนาจารย์ได้อาราธนาให้แสดงธรรม ต่อมาท่านผู้บังคับบัญชากองพล ได้อาราธนาให้เล่าเรื่องของที่นำมาแจกจ่ายว่าทรงคุณอย่างไรบ้าง ผู้ที่ได้รับแจกไปจะได้เกิดศรัทธาความเชื่อมั่น เพื่อสนองเจตนาของอนุศาสนาจารย์และผู้บังคับบัญชากองพลที่สาม ได้อาราธนาขอพูดเรื่องธรรมะก่อนสักเล็กน้อย จากนั้น จึงพูดถึงเรื่องของสิ่งของที่นำมาแจกจ่าย เราทุกคนอยากมีความดีด้วยกันทั้งนั้น แม้บางคนนึกว่า ตนเองอยากมั่งอยากมี อยากมียศมีอำนาจ แต่ความจริงแล้วก็คืออยากมีดีนั่นเอง แม้เราจะมียศสูงแต่ถ้าใครมาว่าเราเป็นคนไม่ดีเราก็ไม่ชอบ เพราะฉะนั้น ใครจะทำอะไรก็ตามเถอะแต่ที่สุดของความอยากนั้นก็คือความดีนั่นเอง รักษาศีลห้าให้ได้ ความดีนั้นมีกฎเกณฑ์ที่เราจะทำเป็นเบื้องต้นห้าประการ คือ หนึ่ง เราไม่อยากให้มีใครฆ่ารังแกข่มเหงเรา เราก็อย่าไปฆ่าไปรังแกไปข่มเหงเขา สอง เราไม่อยากให้ใครมาลักของของเรา เราก็อย่าไปลักของของเขา สาม เราไม่อยากให้ใครมาผิดลูกผิดเมียเรา เราก็อย่าไปผิดลูกผิดเมียเขา สี่ เราไม่อยากให้ใครมาโกหกเรา เราก็อย่าไปโกหกเขา ห้า เราไม่อยากเป็นคนบ้า ก็อย่าไปดื่มสุราเมรัยเพราะถ้าดื่มสุรามากๆก็จะกลายเป็นคนบ้า เจริญพรหมวิหารสี่ไว้ ความดีที่สูงขึ้นไปอีกที่เราควรประพฤติเป็นหลักในการดำรงชีวิต เพื่อความสุขความเจริญแก่ตนเอง คือพรหมวิหารมีสี่ประการคือ หนึ่ง เมตตาความรักเราต้องรักตัวรักครอบครัวรักญาติพี่น้องหมู่คณะ ตลอดจนถึงรักประเทศชาติ สอง กรุณาความสงสารที่มีต่อบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยาก อยากให้เขาพ้นทุกข์พ้นจากทุกข์ทรมานที่เขาได้รับอยู่ สาม มุทิตา ยินดีด้วย เมื่อบุคคลอื่นได้ดีมีความสุข ไม่ริษยาเขา เขาได้ดีก็ชื่นชมอนุโมทนาด้วย สี่ อุเบกขา วางเฉย เมื่อลูกของเรา ญาติพี่น้อง หรือพรรคพวกของเราไปทำผิด เราต้องวางตัวเป็นกลาง เมื่อเขาจะได้รับโทษ ก็ถือว่าเป็นกรรมของเขา ไม่ช่วยเหลือเขาในทางที่ผิด เว้นจากความลำเอียงทั้งสี่ประการ ผู้ที่มีคุณธรรมในข้อที่สี่นี้ จำเป็นต้องมีคุณธรรมข้ออื่นสนับสนุน คือเราต้องเว้นจากอคติ คือ หนึ่ง ความลำเอียงเพราะความรัก สอง ความลำเอียงเพราะความชัง สาม ความลำเอียงเพราะความหลง สี่ ความลำเอียงเพราะความกลัว ทหารแปลว่าคนหนุ่ม ทหารทุกคนต้องเป็นคนหนุ่ม แม้จะแก่อายุมากแล้ว ก็ต้องทำตัวเป็นคนหนุ่ม เพราะคำว่าทหาร แปลว่าคนหนุ่ม คนหนุ่มนั้นจะเป็นคนที่แข็งแรงว่องไวกล้าหาญและบึกบึน มีไหวพริบปฏิภาณดี มีความสามัคคีรักใคร่กัน ไม่ทอดทิ้งกันเมื่อมีภัย ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท และข้อสำคัญที่สุดนั้น ต้องยอมตายเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง เมื่อถึงคราวจำเป็น นี่พูดอย่างทหาร อาตมาเคยเป็นทหารเรือมาแล้ว ย่อมรู้จักชีวิตวิญญาณของทหารดี ทหารไปรบ ถือว่าทำเพื่อชาติบ้านเมือง ทหารที่ไปราชการสงคราม เพื่อป้องกันอิสราชศัตรูนั้น หากไปฆ่าข้าศึกศัตรู ก็ไม่ถือว่าเป็นความชั่ว แต่เป็นการทำความดีต่างหาก เพราะเราทำหน้าที่ป้องกันสิ่งที่ดีงามเอาไว้ ความดีนั้นคือความอยู่รอดของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และความสงบสุขของปวงชน ในผืนแผ่นดินไทยทุกคน ความสงบสุขนั้นเป็นยอดของความดีทั้งมวล การที่เราเสียสละเลือดเนื้อและชีวิตของเราเพื่อรักษาความดีทั้งหลายดังที่กล่าวมาแล้วนั้น จึงได้ชื่อว่าเราทุกคนได้ทำความดี สมศักดิ์ศรีของทหารไทย จึงไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นบาปกรรม เราทุกคนจะไม่แพ้ จะไม่ต้องตกเป็นทาสของใครๆ ดังที่พวกเราพากันวิตกกังวลอยู่ในขณะนี้ แม้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ก็ทรงปริวิตก และทรงมีความห่วงใยประชาชนบ้านเมืองเป็นอย่างยิ่ง ดังจะเห็นได้ว่า เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด พระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จไปยังวัดของอาตมา คือที่วัดท่าซุง และได้ตรัสถามความเป็นไปเป็นมาของบ้านเมืองในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไร อนาคตของชาติ อาตมาได้ถวายพระองค์ว่า ประเทศชาติบ้านเมืองของเราจะไม่ตกเป็นทาสของใคร อาตมาขอถวายชีวิตเป็นประกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นต้นไป ประเทศไทยจะดีขึ้นเรื่อยๆ ความเยือกเย็นจะเริ่มปรากฏ ความมั่งคั่งสมบูรณ์จะมีแก่ประเทศชาติและประชาชน แต่จะยังปรากฏไม่ชัดนัก แต่เราจะมองเห็นได้ชัดๆ ก็ต้องปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เปรียบเหมือนอรุณได้ขึ้นดีแล้ว และเริ่มฉายแสง ให้เห็นความมืดหมดไป ที่อาตมากล้ายืนยันต่อพระองค์เช่นนั้น ก็เพราะเหตุผลหลายประการ คือคำทำนายของพุทธโฆษาจารย์ในประการแรก อาตมาได้พบ และได้อ่านในหนังสือเล่มหนึ่งเป็นสมุดคอย ซึ่งพระอรหันต์ในอดีตนามว่า พระพุทธโฆษาจารย์ลำไยได้เขียนไว้ ทำนายชะตาบ้านเมืองก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตก เสียอิสรภาพแก่พม่า ก่อนที่กรุงเทพยังไม่ปรากฏ โดยท่านได้เขียนคำทำนายได้ว่า กรุงศรีอยุธยาต้องถูกข้าศึกตีแตก แต่จะเสียอิสรภาพไม่นานนัก จะมีคนดีของกรุงศรีเข้ามากู้ชาติ เมื่อมากู้ชาติได้แล้ว จะต้องไปตั้งเมืองหลวงอยู่ใหม่ และเหตุการณ์ต่างๆของกรุงศรีอยุธยา ก็ได้เป็นความจริงตามทำนายทุกอย่าง ทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าทั้งสิบรัชกาล ในสมุดข่อยเล่มเดียวกันนี้ พระพุทธโฆษาจารย์ได้ทำนายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแก่กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงใหม่ในวันข้างหน้า ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแต่ละรัชกาลดังนี้ รัชกาลที่หนึ่งทำนายว่า มหากาพย์ผ่านมหายักษ์ รัชกาลที่สองทำนายว่า รู้จักธรรม รัชกาลที่สามทำนายว่า จำต้องคิด รัชกาลที่สี่ทำนายว่า สนิทธรรม รัชกาลที่ห้าทำนายว่า จำแขนขาด รัชกาลที่หกทำนายว่า ราชราชาโจร รัชกาลที่เจ็ดทำนายว่า นั่งทนทุกข์ รัชกาลที่แปดทำนายว่า ยุคทมิฬ รัชกาลที่เก้าทำนายว่า ถิ่นกาขาว รัชกาลที่สิบทำนายว่า ชาววิไล ความแม่นยำของคำทำนาย เมื่อพิจารณาถึงคำทำนายและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ละรัชกาลก็เห็นได้ชัดว่าคำทำนายนั้นถูกต้องเพียงใด รัชกาลที่หนึ่งผ่านพระเจ้าตากสินขึ้นครองราชสมบัติ รัชกาลที่สองท่านว่างจากศึกสงคราม ก็หันมาทำนุบำรุงพุทธศาสนาทำให้การค้นคว้าพระธรรมวินัยรวบรวมกันเป็นการใหญ่ รัชกาลที่สามท่านมีหัวคิดริเริ่ม หางานมาสร้างสรรค์บ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองปรากฏมาจนถึงทุกวันนี้ รัชกาลที่สี่ท่านสนิทสนมธรรม ก็เพราะพระราชาองค์นี้ทรงผนวดถึงยี่สิบเจ็ดพรรษา มีความคล่องตัวในพระธรรมวินัย ทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎกอย่างแตกฉาน และยังมีความสนิทสนมกับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเป็นอย่างยิ่ง เป็นคู่บารมีกัน รัชกาลที่ห้าจำแขนขาด เราเห็นได้ชัดมากเพราะเราต้องเสียดินแดนไปหลายครั้งหลายหนโดยพระองค์ ยอมเสียแขนเสียขาดีกว่าเสียตัวทั้งหมด คือยอมเสียแผ่นดินบางส่วนเพื่อรักษาเอกราชของชาติไว้ รัชกาลที่หกเป็นโจร เพราะทรงใช้จ่ายเงินในท้องพระคลังจนหมดสิ้น แต่อาตมาเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นนักชาตินิยม มีพระปรีชาสามารถปลุกใจประชาชนให้รักชาติบ้านเมือง เช่นมีเพลงบทหนึ่งทรงนิพนธ์ไว้ว่าใครมาเป็นเจ้าเข้าครอง คงจะต้องบังคับขับไสเคี่ยวเข็ญเย็นค่ำร่ำไป ตามวิสัยเชิงเช่นผู้เป็นนาย ทรงเป็นนักประชาธิปไตย จึงได้ทำทุกอย่างให้บุคคลอื่นเห็นว่า พระองค์ไม่ทรงถือพระองค์เช่นแสดงมหรสพ เล่นโขนกับข้าราชบริพาร ยิ่งกว่านั้น พระองค์ยังคงสามารถทำให้ประเทศไทยเป็นที่ปรากฏแก่ชาวโลก โดยส่งทหารไปช่วยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จึงจำเป็นต้องใช้เงินมาก แม้จะใช้เงินมากแต่ประโยชน์ก็เกิดแก่ประเทศชาติเป็นอย่างหนัก รัชกาลที่เจ็ดนั่งทนทุกข์ พระองค์ทรงเสวยราชสมบัติอยู่ในเกณฑ์ตกอับพอดี เงินในท้องพระคลังก็หมดมาแต่รัชกาลก่อน พระองค์จึงทรงประทับอยู่บนกองทุกข์ต้องดูแลข้าราชบริพารเป็นจำนวนมาก เท่านั้นยังไม่พอ ต่อมาพระองค์ จำพระทัยสละราชสมบัติไปนั่งทนทุกข์อยู่ต่างแดน จนพระองค์สิ้นพระชน รัชกาลที่แปด ยุคทมิฬ บ้านเมืองอยู่ในสภาวะของสงครามโลกครั้งที่สอง ประชาชนตกอยู่ในสภาพบ้านแตก อดอยากยากแค้นแสนสาหัส พระมหากษัตริย์ก็ถูกลอบปลงพระชนจนสวรรคต รัชกาลที่เก้าทำนายว่าถิ่นกาขาว เราก็เห็นแล้วว่าฝรั่งมาอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองล้วนแต่ผิวขาวทั้งนั้น สำหรับรัชกาลต่อไปคือรัชกาลที่สิบ ทำนายว่าชาววิไลหมายความว่า บ้านเมืองของเราได้ผ่านยุคเข็ญมาแล้วจะได้ประสบความเจริญรุ่งเรืองกันเสียที เราจะมั่งคั่งสมบูรณ์เหมือนนานาอารยประเทศที่เจริญแล้วทั้งหลาย ราชวงศ์จักรี จะมีเพียงสิบรัชกาลเท่านั้นหรือ ปัญหาที่น่าคิดต่อไปคือว่า ทำไมพระพุทธโฆษาจารย์จึงทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองไว้เพียงสิบรัชกาลเท่านั้น กรุงเทพมหานคร จะมีพระมหากษัตริย์เพียงสิบพระองค์เท่านั้นหรือ เป็นเรื่องที่อาตมาสนใจเป็นพิเศษ จึงได้สอบถามเรื่องนี้กับหลวงพ่อปานและพระอาจารย์ต่างๆซึ่งจิตของท่านเป็นสมาธิเข้าถึงขั้นอภิญญา สามารถจะรู้จริงในเรื่องอดีตปัจจุบันและอนาคต ซึ่งก็ยังมีอยู่หลายๆองค์ในขณะนี้ ทุกๆรูปที่อาตมาสอบถามจากท่าน ต่างก็ยืนยันตรงกันว่า พระมหากษัตริย์ ก็จะยังคงมีอยู่กับชาติไทยโดยตลอดอีกไม่นาน มิใช่เพียงสิบพระองค์เท่านั้นแต่ที่พยากรณ์ไว้เพียงแค่นั้น ก็เพราะว่าเริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สิบเป็นต้นไป บ้านเมืองจะมั่งคั่งสมบูรณ์ ร่มเย็นผาสุข ประชาชนในชาติจะร่ำรวย ประเทศไทยจะเป็นประเทศมหาอำนาจประเทศหนึ่ง ซึ่งจะมีความเจริญต่อไป ไม่ล้มลุกคลุกคลานดังที่ผ่านมาแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องพยากรณ์อีกต่อไป ประการที่สองที่ยืนยันว่าประเทศไทย จะไม่ตกเป็นทาสของใครๆนั้น คือพุทธธรรมนายของเหตุการณ์โลก พระพุทธธรรมนายนี้ก็มีปรากฏในสมุดข่อยของพระพุทธโฆษาจารย์เช่นเดียวกัน ซึ่งมีข้อความปรากฏดังสังเขปดังนี้ อานันทะ ดูก่อนอานนท์ โลกต่อไปจะเต็มไปด้วยความเร่าร้อนก่อนกึ่งพุทธกาลสิบห้าปี ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จะมีฝนเหล็กตกจากอากาศ จะมีไฟลุกจากอากาศ เหล็กกล้าจะผุดจากน้ำมาทำลายมนุษย์ มนุษย์และสมณชีพราหมณ์จะตายกันมาก แต่ว่าอานนท์ความเร่าร้อนก่อนถึงกึ่งพุทธกาลนั้น ยังมีความเร่าร้อนน้อยกว่าความเร่าร้อนหลังกึ่งพุทธกาล หลังกึ่งพุทธกาล จะมีความร้ายแรงยิ่งไปกว่านั้น ยักษ์หินที่ถูกสาปจะลุกขึ้นมาอาละวาดสมณชีพราหมณ์จะล้มตาย ยักษ์นอกพุทธศาสนาทั้งหลายจะฆ่าฟันกันและกัน จะตายกันไปคนละครึ่งจึงจะหยุดยั้งเลิกรบกัน แต่ทว่าประเทศที่นับถือพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้นจะมีภัยเช่นนี้เหมือนกันแต่ไม่มากนัก ความแม่นยำของพุทธธรรมนายจากพระพุทธเจ้าทำนายนี้ เราก็จะเห็นได้ชัดว่าเป็นความจริงทุกอย่าง ก่อนถึงพุทธกาลได้เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ลูกระเบิดต่างๆซึ่งเป็นลูกไฟเหล็ก หลั่งไหลมาจากอากาศพิฆาตมนุษย์ หลังกึ่งพุทธกาลได้เกิดสงครามลัทธิ คือพวกยักษ์นอกศาสนาเพิ่งจะเลิกลากันไป แต่เมืองไทยก็ยังได้รับผลกระทบกระเทือนมาจนถึงกระทั่งบัดนี้ มีเพียงชาติไทย ที่นับถือพุทธอย่างมั่นคง ตามพระพุทธธรรมนายนั้น ได้บ่งชี้ชัดว่าประเทศที่นับถือพุทธศาสนาจะมีภัยบ้างแต่ไม่มากนัก หากเราพิจารณาให้ดีๆ ก็จะเห็นเด่นชัดว่าประเทศไทยนี้เท่านั้น ที่นับถือพุทธศาสนาอย่างมั่นคง และเป็นประเทศสุดท้ายที่พระพุทธศาสนายังเหลืออยู่ในท้องถิ่นบริเวณนี้ ประเทศอื่นๆรอบบ้านเราก็กลายเป็น พวกเดียรถีนอกศาสนาพุทธไปเกือบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นประเทศไทยจึงเป็นเมืองสุดท้ายที่พุทธศาสนาจะสถิตสถาพรอยู่ได้ตลอดไป ดวงทหารคู่กับดวงเมือง ขอให้ทหารทุกคนจงสำนึกตนเองว่า เราต้องมีความสามัคคีเด็ดเดี่ยวไม่ประมาทกล้าหาญและพร้อมที่จะยอมตายเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองและบวรพุทธศาสนา เมื่อถึงคราวจำเป็นเพราะบ้านเมืองจะอยู่รอดปลอดภัยก็เพราะทหารเท่านั้น ทั้งนี้เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง เมื่อพระองค์จะเริ่มสร้างเมืองหลวงใหม่ ได้ทรงผูกดวงเมือง และวางลัคนาดวงเมืองไว้ให้คู่กับดวงทหาร โดยให้ทหารเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองบ้านเมือง บ้านเมืองจึงจะอยู่รอด ที่พูดนี้มิใช่มายุยงให้ท่านทั้งหลายกระด้างกระเดื่องทำการปฏิวัติรัฐประหารหรือยึดอำนาจจากใครๆ เพียงแต่ขอให้เราทุกๆคน ช่วยกันควบคุมสถานการณ์ไว้ให้บ้านเมืองสงบสุขเท่านี้ ก็ได้ชื่อว่าทหารควบคุมรักษาเมืองดีแล้ว ดวงชะตาของทหารนั้นเข้าเกณฑ์ราชาโชค ตั้งแต่เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้ว และโคจรเข้ามาควบคู่กับดวงเมือง ตั้งแต่เดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นต้นไป จึงจะมีอิทธิพลให้ประเทศชาติและบ้านเมืองค่อยคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ขณะนี้บ้านเมืองของเราอยู่ในสภาพป่วยไข้ จำเป็นต้องได้รับการรักษาเยียวยา หรืออาจจะต้องถึงกับการผ่าตัดบ้าง อาการของบ้านเมืองจึงจะดีขึ้น เมืองไทยมีขุมทรัพย์มหาศาล ทรัพยากรของบ้านเมืองที่จะคลี่คลายไปในทางที่ดี เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นต้นไป และตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ประเทศชาติและประชาชนจะเริ่มพบกับความสุขสบายขึ้นบ้าง แต่ก็ยังไม่มากนัก แต่จะปรากฏเด่นชัดว่าประเทศชาติและประชาชนจะร่ำรวยขึ้น มีความสุขสมบูรณ์ขึ้น ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นต้นไป เพราะเรามีทรัพยากรมากมายมหาศาล ล้วนแต่เป็นของมีค่าทั้งสิ้น อาทิเช่นน้ำมัน แร่ทองคำ และยูเรเนียม วัตถุต่างๆ ที่มีพร้อมอยู่ในเมืองไทย และเราก็ได้พบแล้ว แต่ยังไม่สามารถจะนำเอาออกมาใช้ได้ เพราะเรามีขีดความสามารถอันจำกัด ธงมหาพิชัยสงคราม สำหรับผ้ายันธงมหาพิชัยสงครามที่นำมาแจกจ่ายในครั้งนี้ ได้ทำขึ้นครั้งแรกหนึ่งแสนผืนนำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เก้าหมื่น ผืน มีเหลือนำมาแจกจ่ายคราวนี้เพียง หนึ่งหมื่น ผืน การทำผ้ายันนี้ก็ทำจากตำราของหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานก็เคยทำมาเพื่อมอบให้เป็นธงชัยนำทัพเพื่อเข้าตีข้าศึก ได้ตำราทำผ้ายันพิชัยสงคราม ตามตำราบอกว่าใครอยากเรียนตำรานี้ไปทำต่อต้องนำดาบสองเล่มออกไปรำกลางแจ้ง หากเกิดฟ้าผ่าในขณะรำดาบจึงจะเรียนตำรานี้ได้ อาตมาเป็นพระไม่สามารถจะนำดาบออกไปรำได้ แต่ก็อยากเรียนตำรา จึงตั้งจิตอธิษฐานว่า หากตนมีบุญบารมีที่จะเรียนตำรานี้ได้แล้ว เวลาถือดาบออกพ้นจากชายคาขอให้เกิดฟ้าผ่า เมื่อตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ถือดาบสองเล่มออกไปนอกชายคา พอพ้นชายคาเท่านั้น ฟ้าก็ผ่าขึ้นถึงสองสามครั้ง จึงมั่นใจได้ว่าครูได้อนุญาตให้เรียนตำรานี้ได้แล้ว จึงได้เรียนตำรานี้มาทำผ้ายันพิชัยสงครามขึ้น มีพระเถระทางเหนือมาช่วยปลุกเสกด้วย หลังจากท่านได้ชักชวนคณะศิษย์ล่องเรือไปขอยืมตำรามหาพิชัยสงครามจากวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยาแล้ว กลับมาทำผ้ายันจำนวนนับแสนผืน โดยมีเจ้าภาพเป็นผู้จัดทำถวายขึ้น ถังผ้าและพิมพ์ยันลงในผืนผ้า คือคุณประชา คุณอรุณ สิกวานิช ควรที่จะได้รับการอนุโมทนาผู้อยู่เบื้องหลังของงานนี้ด้วย และเมื่อทำด้วยตัวเองแล้ว ก็ได้อาราธนาพระเถระผู้ทรงวิทยาคมในภาคเหนือหลายรูป มาช่วยกันปลุกเสก เมื่อเดือนสิงหาคม จึงได้นำออกมาแจกจ่ายแก่ทหารทางภาคเหนือ ปรากฏว่าได้ผลดี มีฐานปฏิบัติการบางแห่ง ที่ทหารรับผ้ายันไปแล้ว ถูกถล่มด้วยปืนคอ และจรวด ฐานแหลกหมด แต่ทหารในฐานปลอดภัยทุกคน ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ อย่างไรก็ตาม คนเราเมื่อถึงกำหนดจะต้องอสัญกรรมแล้ว ก็หนีความตายไม่พ้น แม้แต่ผู้บรรยาย หรือผู้ทำผ้ายันนี้ก็ต้องตาย อานุภาพของผ้ายัน ผ้ายันนี้จะช่วยได้เพียงแต่ว่า หากเรามีข้อกรรมจากอดีต เช่น เคยทำปาณาติบาต แรงอุปฆาตกรรม จะมาตัดรอนชีวิต ให้หมดไปในเวลาอันไม่สมควร หากเรามีเคราะห์ถึงฆาตอย่างนี้ ผ้ายันจะช่วยให้เคราะห์เบาบางลง เพียงแค่ให้เราได้รับบาดเจ็บ อาจไม่ถึงตาย หากเคราะห์เราไม่ถึงฆาต เพียงแต่มีเคราะห์จะได้รับบาดเจ็บ ยันนี้จะช่วยให้ไม่ได้รับบาดเจ็บเลย แม้แต่ถูกกระสุนปืน หรือสะเก็ดระเบิด ก็จะไม่ทำให้เราเสียเลือดเนื้อแม้แต่หยดเดียว ลูกปืนที่มากระทบเราจะมีค่าเท่ากับแมลงตัวหนึ่งที่บินมาประทะเท่านั้น ขอให้ทุกท่านถือว่า ยันธงมหาพิชัยสงครามเป็นสิ่งสำคัญที่สุด สำคัญกว่าเหรียญเอกราชที่ได้รับแจกไป ถ้านำไปใช้ในทางที่ผิดจะไม่มีผล และทั้งธงและเหรียญจะไม่มีผลในการป้องกันตัวเลย หากเรานำไปใช้ในทางที่ผิด คิดมิชอบ หรือยิ่งคนที่คิดทรยศต่อชาติและบ้านเมืองแล้วด้วย อาตมาอยากให้เขามารับโดยเร็ว เพราะเหรียญและธงจะช่วยสนับสนุนให้เขาประสบกับความวิบัติเร็วเข้า มีอยู่รายหนึ่งมาขอผ้ายันจากอาตมา อาตมาไม่ให้ เพราะเกรงว่าเขาจะนำไปใช้ในทางที่ผิด จะทำให้ชีวิตเขาสั้นลง แต่เขารับรองตนเองเช่นนั้น อาตมาก็มอบให้ และได้ทราบต่อมาภายหลังว่า เขานำผ้ายันไปใช้ในทางที่ผิด ตามที่อาตมาคาดการไว้ ผลที่สุดเขาก็ถูกยิงตาย สุดท้ายนี้ ขอตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ทหารทุกคน จงมีความสุขความเจริญ และปลอดภัย ชนะข้าศึกตลอดกาล สวัสดี